ภายในป่ากว้างใหญ่ฤๅษีโคดมอดีตกษัตริย์ผู้สละราชสมบัติจากกรุงสาเกตก็ได้บำเพ็ญพรตมาอย่างยาวนานกว่า สองพัน ปีแล้วบัดนี้เขาก็แก่เฒ่ามีหนวดเครายาวเฟื้อยจนนกกระจาบสองผัวเมียมาอาศัยทำรังเลี้ยงลูกอยู่ในเคราของฤาษีจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับที่นกกระจาบตัวผู้เนี่ยได้บินออกไปหาอาหารตามปกติแต่ทว่าวันนั้นมันดันเข้าไปคลุกอยู่ในเกสรดอกบัวจนมืดค่ำจนดอกบัวที่เคยเบ่งบานได้หุบกลับเข้ามาเป็นดอกบัวตูมขังเจ้านกตัวผู้เอาไว้ข้างในนั้นตลอดทั้งคืนและพอเมื่อเช้าแล้วดอกบัวก็บานออกเจ้านกตัวผู้จึงได้รีบบินกลับรังทันทีทำให้นกตัวเมียเนี่ยโกรธมากเลยนะครับคิดว่าผัวของตนเนี่ยหายไปกกอยู่กับกิ๊กทั้งคืนก็เลยต่อว่าผัวไปชุดใหญ่ และเพื่อความสบายใจของเมียเจ้านกตัวผู้ก็เลยสาบานออกมาว่าหากตนคิดนอกใจเมียจริงๆก็ขอให้บาปกรรมทั้งหมดของฤาษีโคดมตกมาอยู่ที่ตนเมื่อฤาษีโคดมได้ยินแบบนั้นก็งงเลยนะครับรีบเอ่ยถามกับเจ้านกขึ้นมาว่าตนบำเพ็ญพรตมาดีขนาดนี้จะเอาบาปที่ไหนไปตกแก่เจ้านกได้เจ้านกก็เลยรีบตอบสวนท่านฤาษีไปว่าบาปของท่านฤาษีนั้นก็คือการทิ้งบัลลังก์และทำให้วงกษัตริย์ต้องสิ้นสุดลงยังไงเล่าเมื่อฤาษีโคดมได้ยินแบบนั้นก็คิดขึ้นได้นะครับว่ามันเป็นความจริงเขาไม่รอช้าครับรีบประกอบพิธีกองกูลบูชาไฟขึ้นเพื่อขอลูกทันทีแต่ทว่าอำนาจของพระเวทกลับไม่ได้ให้ลูกแก่เขาแต่ได้ให้เมียแสนสวยที่ชื่อว่านางกาลอัจนามาแทนฤาษีโคดมจึงได้อยู่กินกับนางกาลอัจนาฉันผัวเมียนับตั้งแต่นั้นและไม่นานครับทั้งสองก็มีลูกสาวด้วยกันนามว่านางสวาหะ